ฟ้าวขึ้นรถเมล์ก่อนค่ะ บ่ทันได้เลิกเรียนดอก สิต้องเลิกบ่าย 3 โมงครึ่ง ปุ๊บปั๊บบ่สบาย ครูโทรมาแม่ก็บ่ได้รับโทรศัพท์ เพราะว่าปิดเสียงไว้ตอนเรียนอยู่ในห้องเรียน ครูโทรมาตอนเที่ยง แม่เพิ่งได้เห็นข้อความ ครูถิ่มข้อความไว้ เฮียปั๊บอ้วกอีกละ โอ้ยเนาะ อาทิตย์นี้แม่ยิ่งมีสอบอยู่ ยังไปสอบอัน สอบวัดระดับอีก วันพฤหัส โอ้ย เป็นยังดีๆเลยนะ มื้อวานนี่ไปโรงเรียนก็ดีๆอยู่นะ บ่ได้มีอิหยังเลยนะ อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งก็คิดว่าหายดีละ โอ้ย ตายตายตาย มื้อเช้านี่ไปส่งโรงเรียนก็ดีๆ มื้อเช้ากินอาหารเช้าก็ดีๆ บ่มีสัญญาณ บ่มีวี่แววเลยว่าปุ๊บปั๊บจะป่วย ฟ้าวแล้วย่างฟ้าวแล้วหายใจบ่ทันเลยบัดทีนี้ โอ้ย ตาย ครูบ้านนี้แฮ่งย้านคัก คันเด็กน้อยถ่ายท้องกับเด็กน้อยฮากนี่ ย้าน ย้าน ฟ้าวโทรหาผู้ปกครองให้ไปรับกลับบ้านเลย แต่ก็เข้าใจเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ย้านมันติดต่อหาเด็กคนอื่น แม่ปูไปรอรถก่อนเด้อค่ะ สิโทรหาครูนำ โทรหาโรงพยาบาลนำมาที่นี่ โอเค เดี๋ยวแม่ปูสิรายงานผลให้ฟังเด้อค่ะเด้อ หวังว่าคงสิบ่มีหยังหลายดอก